สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ต้อยพามาซื้อขนมนะคะ ร้านนี้ขนมขายดีมากเลยค่ะ ขนมเป็นกล่องสำเร็จรูปกินกับกาแฟตอนเช้า หรือกินเล่นก็ได้นะคะ นี่ เริ่มแรกเลยพี่ต้อยดูแซนด์วิชก่อนเลย แซนด์วิชนี่กล่องละสิบห้าใช่ไหมคะ นี่แซนด์วิชสิบห้าบาทนะคะ อันนี้อะไรคะบราวนี่
ค่ะบราวนี่ค่ะ
บราวนี่สิบบาท น่ารักค่ะ น่าซื้อมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วย
ไม่ตอบเลยเหรอ
รับคนละครึ่งรับเราชนะทุกอย่างหมดนะคะ
พูดเองเลย
อันนี้กล้วยฉาบนะคะ นี่กล้วยฉาบก็สิบบาทของเขาน่ารักมากเลยอ่ะ ดูสิ
รสชาติมีสามรสค่ะ
มีสามรสมีรสอะไรบ้างคะ
หวานเค็มบาร์บีคิว
อ๋อ หวานเค็มบาร์บีคิว นี่ค่ะ มีรสหวานรสเค็มรสบาร์บีคิว เคี้ยวเพลินเลยนะคะ นั่งดูทีวีไปดู YouTube ไปนะคะ แล้วอันนี้อะไรคะเนี่ยเค้ก
มาม่อนค่ะ
อ่า นี่ค่ะ กล่องละสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ น่าทานทุกอย่างเลย ส่วนอันนี้เป็นเอแคร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอแคร์กล่องเท่าไหร่
ห้าบาทค่ะ
ฮะ
ยี่สิบห้าบาท
โอ้เอแคร์กล่องละยี่สิบห้าเยอะนะคะ นี่ค่ะ มีทั้งหมดกี่ลูกเนี่ย ยี่สิบห้า เยอะค่ะ อิ่มแหละ
เก้าหรือแปดนี่แหละ
<laughs> นี่ อันนี้ขนมปังเนยสดเท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
ยี่สิบห้า แล้วพวกขนมนี้ล่ะคะพวก
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
ยี่สิบห้าหมดเลย แถวแถวนี้ นี่ อันนี้ยี่สิบห้าหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ยี่สิบห้าหมดนะคะ ซื้อไปกินกับกาแฟได้เลย มีทุกไส้เลยค่ะนี่ค่ะ ไส้ฝอยทอง ไส้แฮมชีส ไส้ปูอัดนะคะ แล้วก็ไส้กรอก ไส้หมูหยอง ไส้ลูกเกด มีหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ขนม ส่วนนี้ก็เป็นขนมปังไส้ไก่ ไส้กรอก
ไส้กรอก
ค่ะ
เผือกถังขยะถั่วแดงมีพิซซ่าด้วย
เผือก พิซซ่าด้วย ขนมปังพิซซ่า นี่ปอเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะก็มีนะคะ นี่ค่ะ ขนมเปี๊ยะ
เลี้ยงขายดีค่ะหมดแล้ว
ขนมสับปะรดก็มี ขนมเปี๊ยะเขาบอกขายดีอร่อย นี่ค่ะ แล้วก็ขนมไส้สับปะรด นี่ก็อร่อยนะ พี่ต้อยชอบกินกับกาแฟ กล้วยตากก็มีนะคะ แล้วก็กล้วยเล็บมือนางตากก็มีดู มีหมดเลยค่ะร้านนี้ ขนมปังกระเทียมก็มีนะคะ นี่ค่ะ เนยกระเทียม เผือกทอดก็มี คองแคงก็มี ขนมกินเล่นก็มีค่ะ ขายดีมากอยู่หน้าโลตัสนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเค้กกัน เรามาดูเค้กกันนะคะ พี่ต้อยพาดูเค้ก อันนี้มีเค้กกล้วยหอมนะคะ กล่องเท่าไหร่คะ อ๋อ ทุกอย่างที่นี่เขาไม่เกินยี่สิบห้านะคะ เยอะด้วย เค้กกล้วยหอมก็น่ากินค่ะเนี่ย นี่มาดู นี่ สีสีนี่เค้กช็อกโกแลตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหน้านิ่มกับโอริโอ
อ่าเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่ม
เป็นหน้านิ่มสิบ
กับเค้กออริโออืมน่ากินค่ะ ยี่สิบห้าบาททุกกล่องนะคะ ใครที่ ยังไม่หวานนะคะ มาเติมความหวานได้นะคะ ที่ร้านขนม หน้าโลตัสนี้ละค่ะ ตรงข้ามวินรถตู้นะคะ หมู่บ้านบัวทองสี่ ของเขาเยอะค่ะ เข้ามาต้องมีไปสักกล่องอะนะคะ โอเคนะคะ พี่ต้อยก็พามาดูขนม อร่อยอร่อยนะคะ แต่พี่ต้อยชอบแพ็กเกจนี้เขาทำน่ารักดีบราวนี่ นะคะ bye bye ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะคะ เราจะสู้โควิดไปด้วยกัน Thank you for watching. Bye ขอบคุณที่รับชมนะคะ Bye จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ Bye.